ทีนี้เราก็มาต่อกันเลยนะคะเนี่ยค่ะทำมาสุดแถวแล้วนะคะ เห็นไหมคะมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ยถักเปียมาเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็ อันแรกที่ว่าเราไม่ได้เย็บนะคะ มันจะเป็นรูอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหม แยงเข้าไปเลยค่ะแยงรูเข้าไปเลยนะคะเนี่ยค่ะแยง เนี่ยเพราะเรามาเย็บอันที่สองนะคะเรามาเย็บกับแม็กอันที่สองทีนี้เราก็ม้วนค่ะ ม้วนนะคะแล้วก็จับ ปลายยัดเข้าไปในรูนี้นะคะ ในรูที่เราไม่ได้เย็บนะคะ ก็พยายามหน่อยนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่ใบกล้วยเนาะ มันเป็นหานที่ นี่ก็ทำครั้งแรกเหมือนกันก็บอกที่พี่บอกนะคะพี่ทำครั้งแรกเหมือนกัน ก็เนี่ยค่ะแยงเข้าไปเลยค่ะในรูเนี่ย แยงรูเข้าไปเลยค่ะ แยงให้ได้ขนาดนะคะแล้วก็ไปเย็บนะคะ เนี่ย ค่ะ แยงแล้วก็เย็บนะคะ แยงได้ที่หรือยังเอ่ย พยายามแยงเข้าไปนะ มันเป็นผ้ามันทำยากหน่อยนะคะ แต่ต้องทำให้แบบว่าทำได้ขนาดนี้ก็ดีใจแล้วนะคะเพราะว่า มันเป็นผ้านะ แยงเข้าไปเลย เนี่ยค่ะ แยงเข้าไปแล้ว มันจะเละหน่อยนะคะตรงนี้ แต่เราก็ค่อยตกแต่งไปนะคะ ค่อยตกแต่งไปได้นะคะ เนี่ยค่ะ แยงแล้วก็ติดแม็กนะคะ ติดแม็กข้างในเลยค่ะ ติดแม็กข้างในนี้นะคะ ค่อยๆแก้ไปนะคะ แยง เนี่ยถ้ามันหลุดก็ อย่าให้มันเห็นแม็กนะคะ เนี่ยผ้าจะหลุดหน่อยนึง ตอนแยงเนี่ยค่ะ แยงเข้าไปในรูเนี้ย รูที่เราทำไว้นะ ต้องเอาผ้ามัน แยงเข้าไปเลย จะยากหน่อยเนาะ จะยากหน่อยแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตกแต่งมันนะคะ ค่อยมาตกแต่งมัน มาตกแต่งเอาผ้าทับอีกทีหนึ่งนะคะ เย็บก่อนนะคะ ก็พยายามใส่แม็กเข้าไปข้างในแล้วก็เย็บ นี่ค่ะ นะคะ ทีนี้ก็ไอ้ที่กลีบที่ไม่สวยเราก็ตกแต่งได้นะคะก็เอามา ผ้ามาม้วนอีกครั้งหนึ่งนะ พี่ก็ไม่เก่งหรอกค่ะแต่ก็ ทำไปเนาะ ความศรัทธาของเรานะคะ ทำให้พระสวยๆ ทำหิ้งพระสวยๆงามๆเราก็ ก็ดีนะคะเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ก็แยงเข้าไปเลยค่ะ แยงที่รูที่เรา ที่เราทำไว้นะคะ ที่รูที่เราเหลือไว้นะคะแยงเข้าไปในรูนั้นเลยแล้วก็เย็บ ตรงนี้มันติด ครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้ก็อันนี้ ก็เอาผ้าที่เหลือเนี่ยค่ะ มันจะ พอดีไหม ลองดูนะคะ ตกแต่งไปได้นะคะ เนี่ยค่ะผ้า พยายามตกแต่งก็คิดไอเดียเอาเองนะคะตกแต่งให้มันสวยให้มันดูเหมือนของจริงเนาะ ทำได้เท่าที่ทำเนาะ5 นาทีแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ แยงเข้าไปในรูนั่นเลย ถ้ามันยาวไปก็ตัดนะคะ ก็แยงเข้าไปในรู ในรูเนี่ยค่ะ ตัดไปเรื่อยๆ ก็เย็บแม็กนะคะ โอเค ทำให้มันเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ปิดมัน นะ อีกอันหนึ่งไหม คิดว่าอีกอันหนึ่งเนาะ เดี๋ยวนะคะ นี่อีกอันหนึ่ง ค่อยไปตัดชายผ้าออกนะ เพื่อปิดแม็ก ตอนสุดท้ายนะ เนี่ยไหมคะ 7 นาทีแล้วเนาะเนี่ยค่ะ มันก็จะได้อย่างนี้นะคะ เนี่ย เสร็จแล้วก็ เราก็ใส่ ขันหมากเบ่งลงไปนะคะ บีบเข้าไปเลย เนี่ยค่ะ บีบให้มันได้ขนาดนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ย เราก็จะได้ขันหมากเบ่งที่สวยแล้วนะคะ เนี่ยแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ เนี่ย ก็ตกแต่งอย่าให้เห็นแม็กนะคะ ตกแต่งขึ้นไป ตกแต่งขึ้นไปอย่าให้เห็นแม็กค่ะ ดึง เนี่ยค่ะ เนี่ยยัดยัดเข้าไปนะคะ ใช้ผ้าถ้ามันเหลือก็ตัดทิ้งเลยค่ะ ก็ตัดออกนะคะ ที่มันนั่นก็ตัดออก เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นขันหมากเบ่งนะคะ ขันหมากเบ่งแล้วทีนี้เราก็ติด ดอกไม้ เดี๋ยวมาดูวิธีการติดดอกไม้นะคะ เฟรมต่อไป สวัสดีค่ะ